โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ เราก็อยู่กับการพรีวิวก่อนจัดส่งนะครับ Hitec คู่นี้นะครับ โมเดลปีประมาณ 2012 นะครับ คู่นี้งานจีนปีประมาณ 2012 นะครับ
Victor, Otis, Matt.
สำหรับคู่นี้จะเป็นงานจีนโมเดลก่อนปัจจุบันนะครับ พื้นยังเต็มสวยอยู่นะครับ คู่นี้ สำหรับงานจีนยุคใหม่นะครับ ป้ายเขาจะเป็นป้ายแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเทสพื้นกันนะครับ คู่นี้ ก็สามารถหักงอได้ปกตินะครับ อีกข้างหนึ่งนะครับ หักงอได้นะครับ ปกติ บิดบิด โอเค สำหรับคู่นี้นะครับ ก็เตรียมทำการจัดส่งเป็นลำดับต่อไปนะครับ ขอบพระคุณมากครับที่อุดหนุน
สวัสดีครับท่านสมาชิกชมรมคนชอบวันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย